สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาพบกับครู Tina เช่นเคยนะคะ วันนี้มาให้ความรู้นะคะในหัวข้อ คุณส่งพลังงานแบบไหนไป สิ่งนั้นจะสะท้อนกลับ หนึ่งกฎของกฎจักรวาลคือกฎแห่งการสะท้อนกลับ นะคะ คุณขว้างพลังงานแบบไหนไป คุณจะได้แบบนั้น ไม่ว่าจะเป็นความคิดที่คุณส่งออกไป คำพูดที่คุณส่งออกไป ความรู้สึก ความเชื่อที่คุณส่งออกไป สิ่งนั้นจะสะท้อนกลับมาหาเราเสมอค่ะ เราคือเสาสัญญาณที่ปล่อยออกไป แล้วมันก็เด้งกลับ พูดง่าย เราคือต้นเหตุของทุกสิ่ง เราคือผู้สร้างกรรมของเรา <coughs> คุณได้ผลลัพธ์ใหม่ใช่ไหมคะได้ผลลัพธ์ใหม่ที่มันใช้อะไรขึ้น คุณต้องไม่ส่งพลังงานเดิม พลังงานความคิดเดิม คำพูดเดิม อารมณ์เดิม โดยโดยเฉพาะอารมณ์ความรู้สึก นะคะ หรือความเชื่อ ความเชื่อเดิมๆ ก็ได้ผลลัพธ์เหมือนเดิมนะคะ แบบนี้เลย ธรรมชาติทำงานแบบนี้ ขว้างไปในใบสิ่งนั้นเด้งกลับ ไม่ว่าจะเป็นความคิด คำพูด ความรู้สึก โดยเฉพาะความรู้สึก แล้วก็ความเชื่อ ความเชื่อขว้างมาในไปจะได้แบบนั้น เชื่อในด้านดีก็จะได้สิ่งดี เชื่อในด้านไม่ดีก็ได้สิ่งไม่ดี คิดขว้างความคิดลบก็ได้สิ่งลบ ขว้างความคิดบวกก็ได้สิ่งบวก ได้ตามที่เราขว้างไปค่ะ ได้ตามแรงสั่นสะเทือนที่เราส่งออกไปพูดง่าย เวลาเราคิดเราจินตนาการใช่ไหมคะ มันจะมีความรู้สึกซ่อนอยู่ เวลาเราพูดก็จะมีความรู้สึกซ่อนอยู่ หรือแม้กระทั่งสิ่งที่เราเชื่อ มันก็จะมี vibration นะคะ เชื่อในด้านดี vibration ก็จะขึ้น เชื่อในด้านไม่ดี vibration ก็จะลง ส่งออกไปสิ่งนั้นสะท้อนกลับ ทุกอย่างมาจากเรา เราเปลี่ยนการส่งแรงสั่นสะเทือนออกไปค่ะ ไม่จะเป็นความคิด คิดถึงแต่สิ่งที่เราชอบ เหมือนมีแล้วเป็นแล้วได้รับแล้ว พูดถึงแต่สิ่งที่เราชอบ เหมือนเกิดขึ้นแล้ว เหมือนมีแล้ว เชื่อในด้านดี เชื่อว่ามีได้เป็นได้ เชื่อค่ะ มีความเชื่อมั่น เชื่อมั่นในตัวเอง เชื่อมั่นว่าคุณทำมันได้อย่างเงี้ยเป็นต้น นะคะ มีความเชื่อมั่น ตอนแรกๆอาจจะไม่เชื่อ แต่อะไรที่คุณคิดซ้ำๆ พูดซ้ำๆ เก็บหลักฐานซ้ำๆ เห็นซ้ำๆ ความเชื่อคุณจะเริ่มมา อ่า เชื่อแบบไหนจักรวาลขานรับในสิ่งที่คุณเชื่อนะคะ จักรวาลมีหน้าที่ตอบสนองสิ่งที่คุณเชื่อ สิ่งที่คุณรู้สึกซ้ำๆ พูดซ้ำๆ คิดซ้ำๆ เชื่อแบบไหนจักรวาลขานรับแบบนั้น อันนี้สำคัญมากนะทุกคน โดยเฉพาะความรู้สึก เชื่อจนรู้สึก จนรู้สึกว่ามั่นใจเนี่ย นั่นแหละค่ะ จักรวาลทำงานตามนั้นเลย คิดซ้ำๆแล้วมีความรู้สึก พูดซ้ำๆแล้วมีความรู้สึก จักรวาลนี้มีหน้าที่ขานรับความรู้สึกค่ะ ที่คุณส่งออกไป ความรู้สึกหรือ vibration หรือแรงสั่นสะเทือน ซึ่ง ถ้าสรุปเลยนะคะ ทุกอย่างอ่ะมันเกิดจากจิต อารมณ์ความรู้สึก คือตัวผันแปลงสภาวะจิต ทุกอย่างเกิดจากจิต สภาวะจิตเราเป็นแบบไหนเราจะได้แบบนั้น จักรวาลจักรวาลนี้รับใช้สภาวะจิตของเรา สภาวะจิตเราทุกข์เราก็ได้สิ่งที่ทำให้เราทุกข์ เจอเหตุการณ์ทุกข์ๆสภาวะจิตสุขก็จะได้สิ่งที่ทำให้เราสุข สภาวะจิตขาดแคลนก็ได้ความขาดแคลน สภาวะจิตมั่งคั่งได้ความมั่งคั่ง ได้ตามสภาวะจิต สุขภาพก็เช่นกันค่ะ สุขภาพการงานการเงินความรักความสัมพันธ์เกี่ยวกับจิตหมดเลย วินาดูคลิปคลิปหนึ่งเป็นคลิปของ ดอกเตอร์บูธลิฟตัน ได้ทำการทดลองเอาสเต็มเซลล์สเต็มเซลล์สเต็มเซลล์เคยได้ยินใช่ไหมคะ เป็นเซลล์พระเจ้าอ่ะ พูดง่ายๆเป็นเซลล์พระเจ้าในตัวเรา เป็นเซลล์ในตัวเราที่มันจะคอยฟื้นฟูร่างกาย ฟื้นฟูเซลล์ต่างๆ โดยเฉพาะในเวลาที่เราหลับใช่ไหม ตัวนี้จะออกมาทำงานได้ดีเมื่อคุณหลับดี ไม่มีความเครียด ถ้ามีความเครียดแต่มันเป็นตัวกลางกั้น ตัวสเต็มสเต็มเซลล์ออกมาทำงานได้ไม่ดี อ่า คุณจะรู้นะ บางทีต้องหลับเร็วขึ้นใช่ไหม หลับก่อนสี่ทุ่มดูแลเรื่องสุขภาพใช่ไหมคะ เซลล์มันถ้าเราหลับลึกหลับหลับลึกหลับดี มันจะขึ้นมาฟื้นฟูร่างกาย ตัวสเต็มเซลล์เนี่ย และดรบูสลิฟตันเอาสเต็มเซลล์เนี่ย เอามาทำการทดลองสามอัน หนึ่ง สอง สาม ทำการทดลองเลยนะคะ เอามาอยู่ในสภาพแวดล้อมที่แตกต่างกันสามอันเนี่ย บางอันก็ผุดออกมาเป็นกล้ามเนื้อ บางอันก็ผุดออกมาเป็นกระดูก แตกต่างกัน แล้วแล้ว ดรบูสลิปตัน สรุปให้เลยว่า ทุกทุกสเต็มเซลล์เนี่ย ถ้าอยู่ในสภาพแวดล้อมดี ผลลัพธ์ก็จะออกมาดี ถ้าอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ไม่ดี ก็จะออกมาเป็นผลลัพธ์ที่ไม่ดี สภาพแวดล้อมนั้นคืออะไรรู้ไหมคะ อะไรที่เราคิด และมีความรู้สึก ถ้าสภาพสเต็มเซลล์อยู่ในสภาพแวดล้อมที่ความทุกข์ความเครียดใช่ไหม ออกมาไม่ดี ผลลัพธ์ออกมาไม่ดี แต่ถ้าสเต็มเซลล์ไหนอยู่ในในพื้นที่สภาพแวดล้อมที่ดี เป็นพลังงานบวกพลังงานดี คุณคิดบวกคิดดีอารมณ์ดีมีความสุข อย่างเงี้ยสเต็มเซลล์นั้นก็จะออกมาดี เรามีหลายๆล้านเซลล์มาก แต่แต่มันจะมีเซลล์เซลล์หนึ่งคือเรียกว่าสเต็มเซลล์เป็นเซลล์พระเจ้าที่จะคอยแบบ ฟื้นฟูทุกอย่าง เซลล์ในร่างกาย คุณรู้ไหมว่าถ้าเราอารมณ์ดีเนี่ยสุขภาพก็ดี เม็ดเลือดขาวก็ทำงานได้ดี ภูมิคุ้มกันก็แข็งแรง อารมณ์ดีนะแม้กระทั่งสเต็มเซลล์คิดดูสิ เอามาทำการทดลอง สเต็มเซลล์ที่อยู่ในสภาพแวดล้อมที่ดีคืออยู่ในสภาพแวดล้อมที่คนเขาอารมณ์ดีอะค่ะ มันก็จะฟื้นฟูได้ดี ฟื้นฟูร่างกายได้ดี แต่ถ้าอันไหนที่สเต็มเซลล์เต็มไปด้วยความเครียด ก่อนหลับไปอีกอะสมมติว่ามีเต็มไปด้วยความเครียดก่อนนอนไปใช่ไหมนี่แหละค่ะมันจะทำลายล้าง มันเป็นตัวบล็อกการฟื้นฟูของสเต็มเซลล์บางคนต้องไปฉีดใช่ไหมแต่จริงๆอะไม่ต้องถ้าเราอะดูแลตัวเองดีสมมติว่า หลับพักผ่อนเพียงพออาหารดีมีประโยชน์อาหารจากธรรมชาติซะส่วนใหญ่ใช่ไหมคะแล้วดูแลความเครียด หลับลึกหลับสบายสเต็มเซลล์ตรงนี้มันจะออกมาเขาเรียกว่า ออกมาฟื้นฟู เป็นเซลล์พระเจ้า เขาเรียกว่าเป็นเป็นเซลล์พระเจ้าเป็นเซลล์ที่ใหญ่ที่สุดอะเอามาฟื้นฟูทุกคน เซลล์ต่างๆนะเห็นไหมดร.บรูซ ลิปตัน ยังทำการทดลองเลยจึงบอกว่าทุกอย่างสุขภาพก็เกี่ยวกับสภาวะจิตอารมณ์ไงอารมณ์ดีสุขภาพดี เพราะอารมณ์คือตัวผันแปรสภาวะจิต ความสัมพันธ์เหมือนกันนะถ้าอยากได้ความสัมพันธ์ดีๆเราต้องเป็นคนอารมณ์ดีคนอยู่ด้วยแล้วมีความสุขอยู่ด้วยแล้วโอ้รู้สึกสบายใจ รู้สึกอยู่แล้วรู้สึกมีความสุขจังเลยคนอยากอยู่ใกล้คนมีความสุขเห็นไหม ความสัมพันธ์ก็จะดี การงานการเงินเหมือนกัน เงินชอบวิ่งหาคนพลังงานดี คนมีพลัง คนสร้างคุณค่าให้กับผู้คน นะมันจะเป็นเช่นนั้นเลยนะทุกคนสังเกตไหมอารมณ์ดีๆนี่คือนึกคิดอะไรก็จะเป็นจริงได้ง่ายอยู่ในคลื่นเบาค่ะคลื่นเบาคลื่นสบายเบาโปร่งโล่งสบาย สุขสงบในใจสุขสว่างไสวไร้กังวล นึกคิดอะไรจะเป็นจริงได้ง่าย แต่ถ้าเราเครียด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 เนี่ย มันเป็นสภาวะจิตที่หนักนะ เมื่อสภาวะจิตหนักปุ๊บเราจะได้สถานการณ์คล้ายๆกันเจออะไรที่แบบทำให้เราหนักอกหนักใจอยู่นั่นน่ะ เราได้ไม่เกินสภาวะจิตของเรา หรืออารมณ์ของเรา อารมณ์ของคุณเป็นสิ่งที่แพงและมีค่ามากนะคะ อารมณ์คือพลังงานที่คุณส่งไปคุณส่งไปไหนไปมันจะสอนกลับมาหาเราหมดเลย กรรมที่แรงที่สุดคืออารมณ์ ในวิกระดาษถึงเขียนหนังสือ Feeling is the Secret ความลับของทุกสิ่งคือความรู้สึก ความรู้สึกคือทุกสิ่ง รู้สึกดีได้สิ่งดีรู้สึกไม่ดีก็ได้สิ่งที่ไม่ดี ทำไมต้องนั่งสมาธิเพื่อให้สภาวะจิตยกขึ้นสู่ที่สูงเพื่อให้อารมณ์ดีเพื่อให้มีความสุขเพื่อให้เบาสบายเพื่อให้วางความคิดลงวางอัตตาตัวตนวางทุกอย่างลง และไปที่ความว่าง หากคุณจะสร้างก็สร้างใหม่เลย จินตนาการเห็นภาพตัวเองเป็นคนใหม่ จินตนาการถึงผลลัพธ์ที่อยากได้เหมือนเกิดขึ้นแล้วมีแล้ว ได้รับแล้วเรียบร้อย เวลาเรายังไม่ได้ใช่ไหมมันก็เป็นคลื่นอยากได้อยากได้แต่ถ้าเราฝึกสภาวะจิตได้รับแล้วมันก็จะเป็นอีกพลังงานหนึ่งคุณส่งพลังงานแบบไหนออกไปสิ่งนั้นมันจะสะท้อนกลับ คุณจะได้ผลลัพธ์ใหม่คือเปลี่ยนการส่งพลังงานใหม่ออกไป พูดง่ายๆอยากได้มาไหนรู้สึกได้รับแล้วมีแล้วเป็นแล้ว เป็นเจ้าเข้าเจ้าของแล้ว สมหวังแล้ว ฝึกสมหวังแล้ว คนสำเร็จระดับโลกทุกคนเขาใช้กันค่ะ เขาจะไปที่ฉากสมหวังแล้วมีแล้วทำไมอับราฮัมถึงว่าให้คิดถึงพูดถึงรู้สึกถึงจินตนาการถึง แต่สิ่งที่คุณอยากได้เหมือนมีแล้วเป็นแล้วได้รับแล้วเหมือนเกิดขึ้นแล้วณตอนนี้เดี๋ยวนี้ จริงๆไม่มีไม่มีเวลานะทุกคน คุณบอกคุณอาจจะคิดว่าเฮ้ยอีกสิบปีข้างหน้า ฉันอยากได้สิ่งนี้สิ่งนี้สมมติ ในความคิดของเราสิบปีเนี่ยมันอาจจะแค่เสี้ยววินาทีหนึ่งหรือหนึ่งนาทีของภพภูมิที่สูงกว่านะ ยกตัวอย่างเช่นภพภูมิเทวดาหนึ่งร้อยปีมนุษย์เท่ากับหนึ่งวันของเขาใช่ไหมสิบปีของเราอาจจะแค่หนึ่งนาทีของเขาก็ได้ หรือเสี้ยววินาทีของเขาก็ได้ อ่า เวลาไม่มีอยู่จริง เวลาเป็นสิ่งสมมติ อะไรที่คุณอยากได้ดึงมาเลย ดึงอนาคตที่คุณอยากได้ สวมใส่ณปัจจุบันนี้แล้วฟีลไปเลย ตั้งจิตออกไปเลย ฉันเป็นคนนี้แล้ว I am ประกาศสิทธิ์จากพระเจ้าคำนี้ศักดิ์สิทธิ์บ้างนะ ฉันเป็น ฉันเป็นใคร ฉันเป็นคำนิยามตัวเอง นั่นคือการนิยาม being ใหม่ของคุณ ฉันเป็นใคร ฉันเป็นคนสุขภาพดี ฉันเป็นคนมั่งคั่ง ฉันเป็นคนโชคดี ฉันเป็น นิยามตัวเองเป็นคนนั้นนะแล้วฟีลเป็นคนนั้นเลย ฝึกเป็นคนนั้นนะคะ เพราะว่าโลกของวิญญาณไม่มีกาลเวลา มีแค่ปัจจุบัน เคยได้ยินใช่ไหมคะ ปัจจุบันสำคัญที่สุด อดีตไม่มีนะโลกวิญญาณ อนาคตไม่มี มีแค่ปัจจุบัน แต่โลกสมมุตินี้มันก็จะมีอดีต ปัจจุบัน อนาคตใช่ไหม โลกนี้สมมุติ โลกนี้มายา อ่า มันก็จะมี มีเวลาของมันอะ มี space time ของมัน แต่ถ้าคุณจะสร้างคุณใช้พลังงาน พลังวิญญาณ พลังพระเจ้าในตัวคุณ คุณใช้จินตนาการ เวลาคุณใช้จินตนาการสมองซีกขวาใช่ไหม จินตนาการ นั่นคือพลังวิญญาณ พลังพระเจ้าในตัวคุณ จินตนาการเหมือนเกิดขึ้นแล้ว มีแล้ว เป็นแล้ว เหมือนคุณเอาจิตไปเกาะที่ใหม่แล้ว ไปอยู่ภพภูมิใหม่แล้ว อันนี้คือปัจจุบันใช่ไหม แล้วทีเนี้ยคุณย้ายจิตเคลื่อนจิตไปที่ที่ที่คุณอยากได้ จิตไปเกาะที่ได้รับแล้ว มีแล้ว เป็นแล้ว ได้รับแล้ว ตรงเนี้ย เสมอเหมือนมันเกิดขึ้นแล้ว จิตเกาะอยู่ที่ไหน เดี๋ยวจิตจะลากกายไปที่นั่น ถ้าเกาะอยู่ที่เดิมก็จะได้ผลลัพธ์เหมือนเดิม ส่วนใหญ่จะเกาะอยู่ที่เดิม อยู่กับความจริงตรงหน้า ความจริงตรงหน้าจริงๆเป็นอดีตนะคะ ณ ตอนนี้ไม่ว่าอะไรก็ตามที่คุณได้รับอยู่ สุขภาพ การงาน การเงิน เงินในบัญชีคุณอะ อะไรก็ตามแต่ คืออดีตหมดเลย รถที่คุณขับอยู่ตอนนี้ งานที่คุณทำคืออดีต คือพลังงานในอดีตมันส่งผล หรือกรรมในอดีตส่งผล และอนาคตที่คุณจะเดินทางไปคือไปจากปัจจุบัน ปัจจุบันที่แท้จริง คือกรรมปัจจุบันที่คุณสร้างมาคือการตอบสนองสิ่งที่อยู่ตรงหน้าเนี่ยเป็นอันใหม่ ไม่ใช่แบบเออต้องอยู่ความจริงตรงหน้านะ ก็ก็ฉันมีแค่นี้ อันนี้จะไปไม่ได้ไกล คนสำเร็จทุกคนคือไม่สนความจริงตรงหน้า ไม่สนหน้าตักทุกกรณีว่าฉันมีเท่าไหร่ สนภาพในหัวแล้วสร้าง สร้างใหม่เลย ลงมือทำ เห็นภาพ เห็นภาพล่วงหน้าไปก่อน ใช้จิตนำกาย แล้วลงมือทำไป ทำไมทำไมถึงมีประโยชน์ที่ว่า be do have เป็นคนนั้นเลยนะตอนเนี้ย เป็นคนนั้นฝึก เป็นคนนั้น feel เป็นคนนั้นเลย แล้วลงมือทำแล้วคุณจะมีเงิน เป็นคนสำเร็จอ่ะ ฉันเป็นคนสำเร็จ ฉันเป็นคนมั่งคั่ง ฉันเป็นคนโชคดี ฉันเป็นคนสุขภาพดี ฉันเป็นคนหุ่นดี คุณอยากหุ่นดี อยากสุขภาพดี คุณก็ต้องฝึก ฝึกเห็นตัวเองเป็นคนนั้นนะ นิยามตัวเองเป็นคนนั้นก่อน แล้วทีนี้ how to วิธีการจักรวาลจะเริ่มนำส่งให้คุณ take action ลงมือทำ อ๋อ คนสุขภาพดีเขาทำแบบนี้เนาะ อ๋อ คนหุ่นดีเขากินแบบนี้เนาะ เขาดูแลตัวเองแบบนี้เนาะ คุณจะเริ่มทำแบบนั้นนะ อ๋อ คนที่มีรายได้หลายทางเขาทำแบบนี้เนาะ เขาหาความรู้เนาะ เขาพัฒนาตัวเองเนาะ เขาพัฒนา skill ในการหาเงินเนาะ อย่างเงี้ย คุณจะเอาเวลามาพัฒนา skill ในการหาเงิน จากแต่ก่อนเอออาจจะมีรายได้ทางเดียว คุณต้องเริ่มคิดขึ้นมาก่อนว่า เออ ฉันมีรายได้หลายช่องทางมาก ฉันมีระบบทำเงินให้ ต้องคิดขึ้นมาก่อนนะ ต้องมีจินตนาการขึ้นมาก่อน ทุกอย่างต้องมีการคิดขึ้นมาก่อน <coughs> เสมอ กล้าคิด กล้าทำ อะไรก็ตามค่ะ มือถืออย่างเงี้ย ต้องมีคนคิดขึ้นมาก่อน คิดขึ้นมาว่า เออ อยากอยากได้มือถือที่แบบเป็นทัชสกรีน เอาคอมพิวเตอร์มาลงในในมือถือได้ แต่ก่อนจะเป็นปุ่มกดใช่ไหม ก็ต้องมีคนคิดขึ้นมา คิดขึ้นมาก่อนปุ๊บ เห็นภาพจินตนาการ เสร็จปุ๊บ take action ลงมือทำ แล้วเราก็มีใช้แบบนี้ เห็นไหม อะไรก็ตามแต่ทุกอย่างถูกสร้างจากพลังงานก่อน E เท่ากับ เอ็ม ซี ยกกำลังสอง E คือ energy คือพลังงาน เมื่อพลังงานเทไปตรงไหน อย่างเข้มข้น สุดท้ายมันจะเป็นมวลสารเป็น เอ็ม ซี ยกกำลังสอง เมื่อมนุษย์คนไหนจิตจดจ่ออยู่กับสิ่งไหนนะอย่างเข้มข้นใช่ไหม สุดท้ายมันจะเป็นมวลสารเป็นสิ่งที่จับต้องได้ เอ็ม ซี ยกกำลังสอง คือมวลสารคือสิ่งที่จับต้องได้ พลังงานเข้มข้นไปที่ไหนมันจะกลายเป็นมวลสารเป็นสิ่งที่จับต้องได้ เป็นทฤษฎีของไอน์สไตน์ไง E เท่ากับ เอ็ม ซี ยกกำลังสอง เหมือนกันเลยแล้วโฟกัสอะไรสมมติว่าเราอะโฟกัสเรื่องลบ โฟกัสเครียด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  เท energy ไป สุดท้าย เอ็ม ซี มวลสารก็เป็นเรื่องลบๆมาโผล่ในโลกของเรา เหมือนควอนตัมฟิสิกส์อะเหมือนกันเลย แต่ในทางกลับกันเราโฟกัสเรื่องราวดีๆ โฟกัสแต่สิ่งที่เราชอบ ที่อับราฮัมฮิกสอนคิดถึงพูดถึงรู้สึกถึงจินตนาการถึงแต่สิ่งที่เราอยากได้ เหมือนมีแล้วเป็นแล้วได้แล้ว นั่นแหละโฟกัสมาเลย โฟกัสเหมือนเกิดขึ้นแล้วอะทุกคนเหมือนได้รับแล้ว อยู่บ้านหลังนั้นแล้ว สุขภาพดีแล้ว หุ่นดีแล้ว ได้ชีวิตไลฟ์สไตล์ที่อยากได้แล้ว ไปท่องเที่ยวประเทศที่เราอยากจะไปแล้ว ไปมันเลย warp ได้ จิตมัน warp ได้ จิตมันไม่มีกาลเวลา แต่กายเนี้ยมันต้อง มันต้องขึ้นเครื่องบินใช่ไหมต้องทำพาสปอร์ตต้องทำวีซ่า แต่จิตสามารถไปก่อนเลย แค่คุณคิดคุณจินตนาการคุณก็ไปถึงเลย ไม่มีกาลเวลาเห็นไหมจิตไม่มีกาลเวลาขอบคุณสำหรับหัวใจค่ะ คุณคิดอยากจะไปเที่ยวที่ไหนมาลดีฟคุณจินตนาการตัวเองเห็นไปถึงมาลดีฟได้เลย เห็นไหมโลกวิญญาณไม่มีกาลเวลา โลกวิญญาณ perfect มีทุกสิ่งมีทุกอย่างเป็นไปได้ทุกสิ่ง คนสำเร็จรู้ความลับนี้เขาเลยใช้จิตนำกาย กายมันจะช้ามันมี space time มีบริพัตรมีบริบทมีกาลเวลา แต่โอเคล่ะร่างกายมันจะตามไป เพราะว่ามันมีเวลาไงมี space time ใช่ไหม พอเราอยากมาอยู่บนโลกที่มีเวลาไง โลกจริงๆของของจริงของเราคือวิญญาณไม่เคยตาย เป็นอมตะธาตุอมตะธรรม เพียงแต่ว่ามาอาศัยอุปกรณ์เนี้ย เครื่องยนต์เนี้ย เนี่ยเครื่องยนต์แห่งกรรมรูปธรรมมนุษย์ชาตินี้คุณน่าได้เครื่องยนต์แห่งกรรมเป็นรูปธรรมมนุษย์ใช่ไหมอ่าวิญญาณมาอาศัยอยู่มา control เพื่อให้มีประสบการณ์จับต้องได้ ก็จะมีเวลาเข้ามาข้องเกี่ยวถ้าในโลกของสมมตินี้ แต่ถ้าถ้าคุณอยากสร้าง ใช้จิต ใช้จิตนำไปก่อน บางทีอ้าวมาแล้วเหรอถึงแล้วเหรอคุณจะงง เจอปัญหาไปที่ฉากสุดท้ายได้รับการแก้ไขและเป็นภาพแบบไหนรู้สึกอย่างไร feel ไปเลยอาจินมาเกาะที่นี่เลย เกาะที่รับการแก้ไขแล้ว <sighs> ออกมาดีเกินคาดขอบคุณนะ ทำบ่อยมากนะเนี่ย แล้วมันก็ แล้วมันก็จะเคลื่อนกายมาอยู่ตรงเนี้ย อันนี้คือปัญหาปัจจุบัน หน้าที่เคลื่อนมาอยู่ตรงนี้ฝึกเห็นภาพแล้วใส่ความรู้สึกเข้าไป ไม่ว่าปัญหาอะไร แล้วไว้ใจแล้ววางใจ วางใจให้จักรวาลทำงานให้ ฝึกวางใจ สบายๆมันจะเบาแล้วก็ไปอยู่ในคลื่นเบาสบายอะทุกคนคลื่นรับคือคลื่นเบาคลื่นสบายคุณอยากให้จักรวาลทำงานง่าย กรรมส่งผลได้ไวคุณต้องอยู่ในคลื่นอารมณ์ดี คลื่นเบาคลื่นสบาย ถ้าพระท่านจะบอกว่าทรงอารมณ์ดีเหมือนหลวงหลวงตาม้าเนาะหลวงปู่ดูจะสอนเลยว่าให้ทรงอารมณ์ดีเมื่อใดที่เราอารมณ์ดีบุญที่เราทำไว้มันจะส่งผลได้ง่าย เมื่อไหร่ที่อารมณ์เสียเมื่อไหร่บุญจะถูกพักไว้มารจะเข้ามาแทรกแทนภาษาพระเรียกว่ามารได้ช่อง ต่อให้ทำบุญเต็มแผ่นดินเลยนะ บุญส่งผลไม่ได้นะถ้าอารมณ์เสีย ยิ่งหลวงปู่ดูนี่บอกว่าโอ้โห บุญหายไปเป็นกัปเลย อารมณ์เสียไม่ได้ ผู้ที่แบบปฏิบัติดีปฏิบัติเพื่อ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 ที่เขาเรียกว่า <coughs> เพื่อ เพื่อเป็นใหญ่ในอนาคต จะห่วงมาก จะห่วงเรื่องอารมณ์ จะทรงอารมณ์ดีเห็นไหม คุณก็ต้อง standby ตัวเองอารมณ์ดีเพื่อให้กรรมส่งผลได้ง่าย หรือหรืออยู่ในคลื่นรับคนส่วนใหญ่ ขอเชื่อรับขอได้เชื่อได้ แต่ ไม่ค่อยอยู่ในคลื่นรับ อยู่ในคลื่นเครียดกังวลเนี้ย เครียดกังวลกลัวทุกข์อย่างเงี้ย อันนี้ไม่เรียกว่าอยู่ในคลื่นรับ ถ้ามีความเครียดความกลัวความกังวลปุ๊บเนี่ย บุญจะถูกพักไว้นะคะ แต่ถ้าคุณอยู่ในอยู่ในคลื่นเบาสบายเนี่ย บุญจะโฟลว์เข้ามาหล่อเลี้ยงคุณ บุญที่ทำไว้ก็จะส่งผลได้ง่าย มันเข้าได้ทีละพลังงานค่ะ บุญเข้า อกุศลเขาเรียกว่ากุศลใช่ไหมบุญอะกุศล กุศลเข้าอกุศลเข้าไม่ได้ แต่ถ้าอกุศลเข้ากุศลเข้าไม่ได้ มันเข้าได้ทีละพลังงาน ภาษาเรียกพลังงานเรียกว่าลบกับบวก ถ้าบวกเข้าลบเข้าไม่ได้ ถ้าลบเข้าบวกเข้าไม่ได้ เข้าได้ทีละพลังงาน คุณสามารถ ดีใจสุดขีด ดีใจมาก กับ ทุกข์ไปด้วยกันได้ไหม พร้อมกัน ไม่ได้ เข้าได้ที่พลังงาน แบบนั้นอะถ้าคุณทุกข์ปุ๊บสุขเข้าไม่ได้ ถ้าสุขปุ๊บทุกข์เข้าไม่ได้ มันจะเป็นเช่นนั้น แล้วคลื่นเดียวกันกับคลื่นความมั่งคั่งความโชคดีปาฏิหาริย์สิ่งดีๆที่คุณอยากได้ มันก็คือคลื่นความสุข คลื่นอารมณ์ดีส่งอารมณ์ดีอย่างเงี้ย คลื่นเงินคือคลื่น คลื่นนั้นแหละคลื่นมีความสุขอ่ะ คลื่นกตัญญูรู้คุณคลื่นได้รับอย่างเงี้ย คุณหมั่นขอบคุณอ่ะ นั่นแหละคลื่นเดียวกันเวลาคุณได้รับคุณก็จะขอบคุณใช่ไหมเปลี่ยนคลื่นนั้นอ่ะคลื่นเบาคลื่นสบายเบาโปร่งโล่งสบายมีความสุขสนุกสนานร่าเริงเบิกบานสำราญใจปล่อยวางว่างเปล่าเป็นอิสระต่อทุกสิ่งสุขสว่างไสวไร้กังวล ปิติสุขตื่นรู้ ทำสมาธิสวดมนต์อยู่กับธรรมชาติอย่างเงี้ยอยู่ในคลื่นสูงค่ะอยู่ในคลื่นเดียวกัน ทำสมาธิทุกวันถ้าคุณอยาก manifest เก่งต้องทำสมาธิทุกวันนะคะ จิตจะได้มีกำลัง การทำสมาธิให้จิตมีกำลังและเจริญสติฝึกมีสติอยู่เนืองๆรู้ว่าตอนนี้รู้สึกอย่างไร เช็คความรู้สึกบ่อยๆอ่าถ้าขุ่นมัวก็รีบกลับมาที่ลมหายใจไปที่กายแล้วก็เปลี่ยนโฟกัสไปคิดเรื่องใหม่คิดเรื่องราวดีๆนั่นแหละแล้วก็อยู่ในคลื่นอารมณ์ดี นึกนึกไม่ออกว่าจะทำยังไงให้ตัวเองอารมณ์ดีขอบคุณ ง่ายๆเลยมันขอบคุณเหมือนสอนในคอร์สโปรแกรมจิตเศรษฐีเนาะมันกตัญญูรู้คุณอะขอบคุณสิ่งที่มีและได้รับมีอะไรบ้างขอบคุณ โอ้ยังมีลมหายใจเนาะวันนี้โชคดีจังร่างกายยังแข็งแรงมีข้าวกินมีงานทำมีเงินใช้เนาะยังอยู่ในพื้นที่สงบเนาะ อ่า อะไรที่ มันมีค่าเรามองเห็นเราได้รับอ่ะ เราเราจะเห็นหมดเลยอะแล้วเราก็แบบเฮ้ยวันนี้มีมีมือถือใช้อุ้ยขอบคุณนะ ดีมากเลยอะได้ความรู้ดีๆ ได้แชร์อะไรดีๆ ช่วยให้เราทำงานได้ดีทำเงินให้เราด้วยทำเงินเนาะมือถือก็ใช้ทำเงินนะทุกวันนี้ <coughs> มีมีที่นอน มีผ้าห่มหมอนที่นอนอากาศ มีการหายใจโอ้เยอะแยะเลยทุกคน เยอะแยะข้าวปลาอาหาร ผักพืชผักผลไม้ มีไฟฟ้าใช้ดีไหมมีอินเทอร์เน็ตใช้โอ้โชคดีมากเลย มีประปาใช้โอ้โชคดีมากเลย ขอบคุณเปิดน้ำออกมาน้ำไหลอย่างเงี้ย คือมันสะดวกสบายในชีวิตโชคดีมากเลย คุณจะรู้สึกดี มันก็อยู่ในคลื่นเดียวกันกับความมั่งคั่งนะคะ ฝึกไปอยู่ในคลื่นนั้นนะคุณจะไม่รู้สึกขาดแคลน มันจะดึงดูด จะทำอะไรก็อารมณ์ดีทำงานก็ฝึกอารมณ์ดีมองในด้านบวก ฝึกตีความเป็นบวก เจอสถานการณ์ก็ฝึกมอง มองใช้ปัญญามองเนาะ ต้องใช้ปัญญามองฉันจะได้ประโยชน์อะไรจากสิ่งนี้นะ สิ่งนี้ต้องให้ปัญญาอะไรบางอย่างกับฉันแน่เลย สิ่งนี้ต้องมีความโชคดีซ่อนอยู่ ต้องมีของขวัญอะไรซ่อนอยู่แน่เลย อ่า เพราะว่าครั้งแรกคือเราอาจจะยังไม่รู้ว่ามันจะได้อะไรเนาะ ฉันจะได้ประโยชน์อะไรจากเหตุการณ์นี้นะ เวลาผ่านไปคุณจะได้คำตอบ แต่ทำไมต้องเกิดขึ้นกับฉันแบบนี้มันก็จะเป็นลบ มันก็จะเป็น negative vibration เราก็ตก เราต้องคง vibration ให้อยู่ในคลื่นสูงไง ถ้าอยู่ในคลื่นสูงอ่ะ ความโชคดี ความมั่งคั่ง ปาฏิหาริย์ สิ่งดีๆ มันอยู่ในคลื่นสูงนะคะ คุณต้องจำตัวเองอยู่ในคลื่นสูง มันจึงจะดึงดูด มันจะ เขาเรียกว่ามันสอดคล้องกัน อยู่ในภพภูมิเดียวกันอ่ะ ทุกคน อยู่ในคลื่นเดียวกันอ่ะ แต่ถ้าเราอยู่คนละคลื่น อันนี้คือสิ่งที่เราอยากได้ แต่เราอยู่ในคลื่นเนี่ย มันหากันไม่เจอนะ เหมือนคุณอยากจะฟังเพลงสากล คุณก็อยู่คลื่นเดิมไม่ยอมหมุนคลื่นตัวเองอยู่ในคลื่นเนี้ย คุณก็คุณก็ไม่ได้ยินนะ คุณก็ไม่เห็นนะ พูดง่ายๆ นั่นเป็นแบบนั้นนะ ยิ่งอารมณ์ดี อารมณ์เบา อารมณ์สบายๆนะ นึกคิดอะไรจะเป็นจริงได้ง่าย ทำไมทำสมาธิแล้ว manifest ง่าย เวลาทำสมาธิมันจะขึ้นเบาขึ้นสบายเนาะ ขึ้นอัลฟาอย่างเงี้ย เบาสบาย หรือออกมาใช้ชีวิตข้างนอก ก็อยู่ในคลื่นเบาสบาย ก็จินตนาการถึงสิ่งที่คุณอยากได้ หรือห้วงที่คุณเพิ่งออกจากสมาธินะ ห้วงนี้สำคัญนะ หัวหน้าชอบทำห้วงนี้ด้วยนะ เพราะว่าเราเพิ่งออกจากมาจากสมาธิอ่ะ จิตมันจะมีกำลังไง มันสดชื่น แล้วอยู่กับธรรมชาตินี้ยิ่งดีเลย แล้วจินตนาการถึงสิ่งที่เราอยากได้ เหมือนมันเกิดขึ้นแล้ว เหมือนมีแล้ว ขอบคุณล่วงหน้าไปเลย มันดีจังเลย มันดีจังเลย มีสิ่งนี้ สิ่งนี้เกิดขึ้นแล้ว ได้รับแล้ว มันดีจังเลยเนาะ คนสำเร็จทุกคนนะคะ อยากได้อะไรไปที่ได้รับแล้ว สมหวังแล้ว มีแล้ว เป็นเจ้าข้าวเจ้าของแล้ว ทุกคนพูดเหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็น ด็อกเตอร์ นโปเลียนฮิล บ๊อบ พอปเตอร์ โทนี่ โรบิน ทุกคน เนวิล กอดา จิมโรน เขาจะสอนให้ไปที่ได้รับแล้ว แม้กระทั่งอับราฮัมฮิกผู้นำจิตวิญญาณ อะไรที่คุณจะได้ให้คิดถึงพูดถึงรู้สึกจินตนาการถึงเหมือนมีแล้วเป็นแล้วได้แล้ว เหมือนเกิดขึ้นแล้ว จ่ายผ่านจิตอยากได้อะไรซื้อเลย ซื้อผ่านจิตนะสอนไปแล้วจ่ายผ่านจิต ไม่ต้องจ่ายจริงด้วยจ่ายผ่านจินตนาการ ซื้อเลยอยากได้ซื้ออะไรซื้อ ไม่ใช่รอรอซื้อเลยอยากได้อะไร อยากได้อะไรอยู่ตรงนั้นเลยมีเลย สมหวังเลยเป็นเจ้าข้าเจ้าของเลย ฝึกสิ่งนี้ค่ะ พูดง่ายยิ่งทำห้วงจะหลับไปนะ ขึ้นเทต้าขึ้นอัลฟาคือ relax ผ่อนคลายเบาสบาย เทต้าคือกึ่งหลับกึ่งตื่นอะกึ่งหลับกึ่งตื่นคือหลับในเคยได้ยินไหมคำว่าหลับในคุณนึกภาพออกเนาะนั่นแหละค่ะขึ้นเทต้า <coughs> ขึ้นเทต้า เดลต้าลงไปคือลึกลึกคือหลับลึกอะหลับลึกเลย ช่วงที่เราหลับใหม่ๆมันจะหลับลึกเนาะ เดลต้าก็จะลึกเลย ช่วงเทต้าช่วงนั้นนะ ยิ้มหวานๆแล้วก็หลับไป ได้ชีวิตในฝัน ฝึกฝึกทำสิ่งนี้ เนาะนี่คือ key นะคะ นี่คือเทคนิคการ manifest ผัสสะอายตนะตาหูจมูกลิ้นกายใจเห็นสิ่งที่เราเห็นนะแม้จะดูก็ดูแต่สิ่งที่เราอยากจะดูโฟกัสมันนะเห็นแล้วแบบเหมือนตัวเองได้รับมันอะ เห็นภาพบ่อยๆในสิ่งที่คุณชื่นชอบ เห็นแต่สิ่งดีๆตานี้เห็นแต่สิ่งดีหูนี้ได้ยินแต่สิ่งดี สมองนี้คิดแต่สิ่งดีๆจิตนี้รับเอาแต่สิ่งดีๆนะ มันก็จะดึงดูดแต่สิ่งดีๆคิดถึงแต่คนดีๆที่เราชอบ โอ้โชคดีจังเลยมีคนนี้ในชีวิตมีเพื่อนร่วมงานแบบนี้ <coughs> มีพ่อแม่แบบนี้มีสามีภรรยาลูกแบบนี้ ขอบคุณอย่างเงี้ย โชคดีจังเลยมีงานทำโชคดีจังเลยมีตังค์ใช้โอ้โชคดีจังเลยมีตังค์พอใช้ไม่ต้องไปหยิบยืนไม่ต้องไม่ต้องไปหยิบยื่นใครยืมใคร อ่านะมีตังค์พอใช้ก็ต้องขอบคุณนะเคยสอนแล้วเนาะขอบคุณเงินนะขอบคุณคนทุกคนที่ให้เงินฉันขอบคุณงานทุกงานที่จ่ายเงินให้ฉันขอบคุณทุกโอกาสที่ทำให้ฉันได้มีเงินใช้ ได้มีตังค์ มันคือโอกาสมันจะรู้สึกดีไง มันเหมือนเราขอบคุณ ยิ่งขอบคุณยิ่งได้รับยิ่งได้รับยิ่งต้องขอบคุณ สภาวะจิตคุณจะยกเลยนะคะเนาะฟังไว้วันนี้มาไลฟ์สั้นๆเอาไปใช้กันนะคะทุกคนเวลาคุณส่งพลังงานไปไหนออกไปสิ่งนั้นจะเด้งกลับค่ะเวลาคุณขอบคุณคุณส่งพลังงานได้รับ คุณจินตนาการได้รับแล้วมีแล้วไปแล้วคุณส่งพลังงานได้รับคุณจึงจะได้รับถ้าคุณส่งพลังงานขาดคุณจะได้ขาด สิ่งที่คุณคิดซ้ำๆส่งออกไปพูดซ้ำๆส่งออกไปเชื่อแบบไหนส่งไปมันจะเด้งกลับมาสู่คุณหมดเลย หน้าที่ไปเปลี่ยนตรงเนี้ย <coughs> เปลี่ยนพลังงานใหม่พูดง่ายเปลี่ยนความเชื่อใหม่ความรู้สึกใหม่คำพูดใหม่ ผลลัพธ์ใหม่มันจึงจะเกิดนะคะเนาะ ด้วยรักและส่งพลังค่ะใครอยากลงลึกในคอร์สกดลิงก์เพจกูชนาชีวิตในระเบียบได้ด้วยพลังจิตใต้สำนึกนะคะถ้าคอร์สสมาธิก็พลังจิตมหาปัญญา ยินดีค่ะนะคะคอร์สนี้จาก เก้าพันเก้าที่ สี่พันสี่ร้อยสี่สิบสี่ บาทนะคะพาพาเข้าสมาธิอัลฟาเทคนิคสามฉากในการแก้ปัญหาได้สามฉากในการ manifest เทคนิคโน้มน้าวใจคนอื่นแบบไม่ต้องพูด ถ้าคอร์ส โปรแกรมจิตเศรษฐีก็มีนะคะเป็นเวิร์กช็อปให้คุณทำ คุณก็เอาเวิร์กช็อปนั้นมาทำทุกวัน ดีมากเวิร์กช็อป เป็นเวิร์กช็อปที่ยกยกจิตยกใจให้เราได้พลังงานสูงด้วย มันทำเวิร์กช็อปเราเนี่ย มันจะดีมากนะคะเนาะฝากไว้ค่ะถ้าใครสนใจกดลิงก์เพจทักได้เลยนะคะสวัสดี